สวัสดีครับผมกิ KRC ครับ
สวัสดีครับ ผมเบค KRC ครับ
วันนี้เราอยู่กันที่
ตำบลสองพี่น้อง อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพรครับ
ส่งมอบและสอนการใช้งานนะครับ DJI AGRAS T ห้าสิบ นะครับ พร้อมทำแผนที่ อาร์ ที เค ด้วย DJI Matrice สี่ Enterprise ไปดูกันครับในวันแรกนะครับ เรามาถึงสวนของลูกค้านะ เราก็จะต้องเตรียมตัวนะครับสำหรับงานทำแผนที่ระบบ อาร์ ที เค นะครับ ซึ่งทีมงานของเรานะ น้องเบคนะครับ ก็จะพาลูกค้าไปดูสถานที่ที่จะเป็นจุดขึ้นลงโดรนนะครับ โดยที่แปลงเนี้ยนะครับ พื้นที่ประมาณ สามสิบ ไร่นะครับ โดยแบ่งเป็น สาม โซน ก็จะเป็นโซนที่ต้นที่ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วให้ลูกแล้วนะครับ แล้วก็มีโซนที่เป็นต้นปลูกใหม่นะครับ สามถึงสี่ ปี เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ลักษณะของการวางตัวพื้นที่การขึ้นลง แล้วก็วางเป้าเพื่อที่จะทำแผนที่ อาร์ ที เค ไปดูครับ
อันนี้เราจะเอาเป็นจุดขึ้นโดรนปกติเลย เวลาจะฉีดยาต้องมาขึ้นจุดนี้ เพราะว่าจุดแรกเราทำอยู่ตรงนู้นแล้ว แล้วก็จุดนี้ แล้วก็ตรงนู้น เวลาจะขึ้นต้องมาขึ้นตรงนี้อยู่แล้ว เวลาโดรนมันลงมาเนี่ย มันจะลงตรงนี้เลย ไม่ขยับขยับเลย ไม่เกินห้าเซน เพราะว่าเราใช้ระบบเสา อาร์ ที เค อยู่แล้ว มันแมนอยู่แล้ว แผ่นนี้กำลังโอเคเลย แต่ว่าพี่ต้องตัดไอ้พวกนี้ออกก่อนครับ แล้วก็ถ้าต้นทุเรียนเหล็กมันใหญ่ก็พี่จะตัดสินใจเลย <laughs> ว่าจะเอาออกตอนนี้หรือว่าถ้าไม่นั้นก็ต้องย้ายที่
ทีมงานนะครับได้ไปกับลูกค้าเนี่ยไปวางเป้าจุดขึ้นลงเรียบร้อยแล้ว ซึ่งบริเวณนี้นะจะเห็นว่ามีทั้งหมด สาม จุดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอา Matrice สี่ Enterprise นะครับที่เชื่อมต่อกับตัวเสา อาร์ ที เค เรียบร้อยแล้วเนี่ยไปทำการบินเก็บภาพเพื่อที่จะเอาไปประมวลผลในโปรแกรม DJI Terra ต่อไปไปครับ
Moving to start point. Call point thirteen. Check map and confirm.
พี่ยกขึ้นรถมันก็จะไปสภาพนี้แหละทอดไอ้นี่ออกก่อน เนี่ยอันนี้ฮะ
อ๋อใช่ดัด
ครับไส้หลัดพี่ลองออกเลย
เอาออกทางนี้เลย
ครับ อ่าดึงเอาใบพัดนี้ออก อ่าดึงออกเลย อันนี้เก็บไว้ ครับ เก็บไว้เปิดฉายโดรนแค้นกลางออกมาก่อนเราจะเอาแค้นข้างบนนะออกก่อนเวลาเปิดนะแต่ว่าเวลาปิดอะเอาข้างล่างปิดก่อนครับดึงออกมาเลย ระวังใบพัดเนี่ยเอาใบพัดออกจากมอเตอร์ข้างใต้ใบพัดอ่าเอาลบสักหน่อยดันไม้สุดเลยโอเคแล้วก็นี่ล็อกแค้นกดได้เลยครับกำแน่นๆ โอเคนี่คือล็อกเหมือนกันดันในสุด สำคัญที่สุดคือเวลาจะเปิดฉายโดรนต้องล็อกแค้นตลอดดูดีๆว่าล็อกแค้นหรือยังแต่ว่าในตัวเครื่องในรีโมทอะมันจะมีสัญญาณบอกอยู่แล้วว่าเราล็อกไม่ล็อกมันจะแจ้งเตือนแล้วก็ กางใบพัดครับ กางให้มันตรง ฮะ ใช่ฮะให้มันตรงถ้า เรา ไม่กางใบพัดแล้วเปิดฉายเลยอะ มันก็ได้แต่ว่าอะไรมันจะมุ่นเวี่ยงเตือนไปหมดแล้วก็ปัญหาคือลูกปืนมอเตอร์ มันจะคอนมันฟัดว่าใบพัดมันจะอ้อจากกันกางให้สุดพอเปิดเริ่มต้นบินนะ มันก็จะมุ่นเตรียมพร้อมเลยทั้งยาข้างในจะมีกองอันนี้ชั้นหนึ่งแล้วก็ในถังจะมีอีกชั้นหนึ่งที่คร่าวๆคือลูกลอยเวลาเราเติมน้ำลูกลอยเหมือนจากโค้กอะนะครับระดับน้ำมันได้ลูกลอยมันก็จะขึ้นเวลาหนามหมดมันก็จะลงสัญญาณในรีโมทก็บอกเราว่าหนามหมดเวลาปิดไม่ต้องปิดแน่นก็ได้ครับปิดแค่ว่าให้มันตึงมือ ตรงนี้มอเตอร์ครับมอเตอร์ดูดน้ำตรงนี้คือที่ปล่อยน้ำเวลาเราจ่ายเสร็จแล้วอะมันจะมีเลือดติดก้นถังนิดหน่อยครับแล้วเปิด เอาน้ำออกจะแน่นหน่อย ข้างในมันก็จะมีกองอีกอันที่เราดูข้างในอะเราดึงออกมาได้เลยมันต้องห้าล็อก
อ๋อกรองอ๋อกรองนั้นน่ะกรองวันนี้
ใช่ครับมันต้องห้าล็อกเวลาเราจ่ายเสร็จทอดอันนี้ออกมาล้างเหมือนกันทอดออกมาล้างทำความสะอาดตรงนี้คือเรดาร์มันจะมุ่นจับเรดาร์พาเพลินจวงเพลินฝั่งนี้ก็จะจับรอบตัวอันนี้คือระวังอย่าเตะหักปลั๊กไฟนี่เวลา ใช้เสร็จเราก็เอาผ้าชุบน้ำเช็ดเช็ดเช็ดดีๆทำความสะอาดไอ้หัวไฟนี่ต้องพยายามดูดีๆอย่าให้อะไรไปทับหักอันนี้กล้องข้างหน้าตอนเวลาใช้เวลาเปิดซี่หัวต้องบินมาทุกครั้งต้องคอยเช็คเซ็นเซอร์ทุกครั้งอันนี้คือเซ็นเซอร์ข้างบนอันนี้คือข้างล่างสี่ตัวเวลาฉีดอะละอองมันจะฟุ้งมาโดนพวกนี้มันจะเป็นหยดหนามหยดหนามแล้วเป็นคราบยาใช่ครับแล้วก็เอาผ้าเช็ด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 อันนี้กล้องมุ่นได้เนี่ยเวลาเปิดเครื่องมันก็มุ่นได้ปรับได้ตรงนี้เนี่ยเซ็นเซอร์สี่ตัวเช็ดดีๆกล้องตอนขึ้นทำงานเช็ดดีๆอันนี้ไฟเสริมอันนี้ตอนแรกมันจะมีติดตัวมาแค่นี้
คง นั่นเรามองไม่ค่อยชัดนะนะ ควาย ควายนั่นนะ
ใช่ครับแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันส่องไปข้างหน้ามันจะมองไม่ค่อยเห็นละข้างหลัง
วันนี้ มันมองไม่เน็ต
ก็เลยติดอันนี้มาให้อันนี้คือมองมันจะเฉียงลงแบบนี้
เออ
แต่ว่าแล้วก็อันนี้ติดฝั่งนี้เพื่อจะได้
จะถอนไปด้านล่างต้องไปด้านล่าง
ส่องไปข้างหลังใช่ครับหลักๆที่ว่าต้องระวังเซ็นเซอร์เช็ดตลอดเดี๋ยวได้ใช้งานเสร็จเช็ดทำความสะอาดดีๆมอเตอร์ตรงนี้ร้อนเวลาใช้งานก็อย่าจับแต่ว่าจ่ายไปเลยเสร็จงานแล้วค่อยเช็ดเช็ดเช็ดอันดี
และไอ้นี้ วายพันนี้เรื่องพอนี้แกะได้อะไร
อันนี้ไม่ต้องแกะเพราะว่ามันเป็นส่วนของสายไฟกับท่อน้ำ
อ๋อไม่ไหวแกะนานนาน นาน นานนานไปมันจะพังไหมนี่ดูเมื่อกับมันโคมอ่ะ
ไม่ครับ มันเป็นโฟมใช่
อ่าแต่มันทนนะ
มันแบบกันกระแทกเฉยๆครับไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร
อ๋อ
ครับและก่อนที่เราจะพาลูกค้าออกไปบินจริงนะครับเราก็ให้ทีมงานของเราที่สาขาชุมพรนะครับอธิบายให้ลูกค้าฟังนะครับ
แบตอันนี้ขนาดสามหมื่นมิลลิแอมไฟแรงเวลาเปิดใช้งานแบตเนี่ยกดทีนึงคือว่าดูสถานะไฟถ้าเต็มร้อยคือสี่ก้อนเต็มหมดถ้าสามก้อนแล้วก็กระพริบอันที่สี่ก็อยู่ประมาณแปดสิบลงมาเรื่อยๆสองก้อนก็คือห้าสิบเวลาเปิดใช้งานให้กดสั้นทีนึงแล้วก็กดยาวค้างไว้ให้ไฟเนี่ยมันวิ่งมาให้สุดเวลาเปิดนะกดสั้นกดค้างให้ไฟมันวิ่งให้เต็มนี่คือว่า
เออ เออ กดตึกตึก เออ อืม เออ ด้านจะได้คลาย
เปิดใช้งานแบตแล้วเวลาเปิดวันนี้เราจะเปิดตอนเราเอาแบตไปใส่เครื่องแล้ว
อ๋อต้องต้องใส่ก้อนไฟเปิดนะ
ใช่ครับอันนี้ก็เปิดแต่ว่าเรายังไม่ได้ใช้งานอะไรไงไฟมันก็ยังไม่ได้เดินเวลาปิดก็เหมือนกันกดสั้นแล้วก็กดยาวให้มันขึ้นอย่างนี้แต่ว่ากดต่อเนื่องนะเวลากดสั้นกดยาวให้ไฟมันวิ่งปุ๊บ
เออเนี่ย
ปุ๊บนี่คือปิดแล้วแบตเวลาใช้พยายามยกดีๆยกตรงๆยกสองมือได้ยิ่งดีแต่ว่าถ้าเรายกมือเดียวบางทีเวลาใส่อะมันใส่ลำบากบางทีพอว่าจะเข้าตรงนี้แบตไปโดนครัวเสียหาย
จะดับ
ถ้าเสียหายก็ต้องเปลี่ยนอันนี้ซุนไม่ได้รับประกันครัวแบตข้างในเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวแบบนี้เวลายุบลงแบบนี้
อ๋อ
ครับ เวลาใช้แล้วก็ทำงานความสะอาดดีๆยกขึ้นตรงๆขยับเข้ามาเอาให้ลง
ให้ลองร้องมาก่อน
ใช่ครับอย่าปล่อยทิ้งลงไปเลยถ้าทิ้งอะกลัวแบตเสียหายพยายามเบาๆปล่อยเบาๆพอลงไปถ้ามันล็อกมันจะดังแก๊กแต่ว่าอันนี้เราวางเบาๆเนี่ยเห็นไหมพอวางเสร็จตอนเราใช้งานกดเปิด
เออ เออ
กดสั้นกดยาวค้างไว้ให้ไฟมันขึ้นอันนี้นี่คือ รออันนี้คือมันเตรียมพร้อมตัวของมันอันนี้คือยังไม่พร้อมมันก็จะขึ้นในรีโมทเสร็จไอ้พวกเตือนทุกอย่างว่าน้ำหมดไหมน้ำกี่ลิตรหรือว่าเตรียมพร้อมอะไรยังไงเวลาปิดเหมือนเดิมกดสั้นกดยาวให้ไฟปิดเวลายกยกขึ้นตรงๆแต่นี่คือตัวล็อกกดยกขึ้นตรงๆพยายามใช้แบตอย่าให้ต่ำกว่าห้าสิบถ้าห้าสิบเวลามันเดินทางมาบางที
แล้วก็กดแก ห้าสิบไปเลยสองสองขีดเนี่ย
แบตมันจะเสื่อมเร็ว ใช่ครับเวลาใช้งานจริงๆเราก็จะให้มันอยู่ประมาณสักหกสิบห้าสิบว่าถ้าต่ำกว่าห้าสิบนี่คือต้องกลับแหละระยะยาวอะแบตมันเสื่อมแบตมันอยู่ที่รอบชาร์จพันห้าร้อยรอบรับประกัน
อืม อืม ตั้งถ้าเราเลือกจุดเติมยาดีๆมันก็ไม่ต้องวิ่งยาว
ใช่ครับมันไม่ต้องวิ่งยาวเราทำที่ขึ้นที่ลงเวลาเข้างานให้เข้าใกล้ๆไม่ต้องให้เข้าไปไกลเวลายกดันแล้วก็ยกขึ้นมา
นั่นนะ เออ นั่นนะ ยกสองมือก็ได้
เวลาใช้งานมีน้ำฝนตกเทน้ำหล่นหรือว่าน้ำกระเด็นมาตรงนี้ให้ใช้ผ้าเช็ดก่อน
ฟ้าฉามัวอะไรก็ได้นะมันตับน้ำดี
ใช่ครับผ้าอะไรก็ได้ให้เช็ดน้ำออกให้หมดก่อนให้แห้งก่อนเราเราคอยเปิดใช้งานแบตหรือว่าถอดแบตออกมาพี่ลองยกดูลองใส่ดูลองทุกอย่างปิดค้างแต่เราต้องดูขั้วแบตก่อนลงให้มันตรงๆนั่นแหละทีนี้ก็เปิดใช้งานได้เลยกดสั้นกดยาว
นะ เออ
เสร็จแล้วเวลาเปิดเครื่องให้ไฟมันเข้าระบบให้มันเตรียมตัวอะไรทุกอย่างก่อนถ้าจะปิดเราค่อยปิดเวลาผีไปวางนะกลางอันนี้ออกก่อนดูระดับน้ำมันมีระดับน้ำบ่ทั้งให้ระดับน้ำให้ตรงตรงให้มันอยู่แบบนี้ก่อนตัวนี้อีกตัวนึงใส่
อ่า
มุน ต้องดูด้วยเวลาเราตั้งอะอย่าให้อยู่ใต้ต้นไม้หรือว่าอะไรให้มันอยู่ที่โลงใช่ครับคำไปเลย อันนี้ก็มีระดับน้ำเหมือนกันให้ระดับน้ำมันตรงกันสองอันให้มันตรงให้ใช่ครับเวลาใส่แบตดึงนี่ลงมาก่อนดึงลงแล้วก็ดึงออกเราดูขั้วขั้วอยู่ตรงนี้อันนี้ขั้วข้างในอยู่ตรงนี้
หาหาอยู่ตรงกลางนะ ครับ ครับ
เราใส่ให้มันทางเดียวกันแบตเหมือนกันเวลาเช็ค กดทีนึงมันจะบอกสถานะร้อยเปอร์เซ็นต์ก็สี่ขีดเหมือนกันใส่เข้าไปดันให้สุดขอไปดันเข้าข้างในก่อนดันเข้าข้างในให้มันสุดก่อนแล้วก็ดันขึ้นบน
อ๋อ ครับ
นี่คือเสร็จแล้วเวลาเปิดจ่ายงานปุ่มสามปุ่มเรากดแค่ปุ่มเปิดปุ่มเดียวกดขาอันนี้กดขางนะไม่จะไม่เหมือนกันกับพวกนั้นมันจะเป็นตัวส่งสัญญาณแบบส่งตรงอะจากปกติ
อ๋อครับ ตำแหน่งที่ตั้งใช่ไหม
ใช้รีโมทตรงนั้นถ้ามันอยู่กับโดรนมันก็ส่งไปกับโดรนอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าอันเนี้ยมันจะส่งจากรีโมทมานี้แล้วก็ขึ้นไปดาวเทียมแล้วก็ลงมานี้
อ่า อ๋อ ต้องต้องไปโดน อ๋อ
มันจะส่งเลยตรงอันเนี้ยมันจะสีเขียวค้างแต่ว่าอันเนี้ยมันจะกระพริบหาทีแต่ไม่ได้คือเราห้าทีเปิดไม่เพราะว่าอันนี้มันอยู่ใต้อาคารมันยังสีแดงมันไม่เห็นใช่ครับเปิดอันนี้เสร็จค่อยเปิดเครื่องเปิดเครื่องก่อนแล้วก็เปิดอันนี้บางทีเครื่องมันห้าไม่เจอ
อ๋อ อ๋อ มันก็ต้องสัญญาณไม่ได้นะ อ๋อ
ต้องเปิด อันนี้ก่อน
ต้องตั้งตั้งต้องตั้งเสาไว้เซตก้อนแล้วก็ไปเปิดเครื่อง
ใช่ครับเราค่อยเปิดเครื่อง
เพราะเสานี่ใจเพื่อที่ว่าลงจอดความแม่นยำอะไรแบบนั้นเราต้อง
ใช่ครับมันจะหลับสัญญาณภาพจากรีโมทไปสร้างมิติเวลาบินมันจะทำงานเองอัตโนมัติ
หลังจากที่วันแรกนะครับเราได้สอนลูกค้าเบื้องต้นไปนะครับที่ด้านนอกนะ วันที่สองครับเราก็จะมาสอนลูกค้าใช้งานจริงนะในสวนจริงของลูกค้าด้านนี้ครับนี่คือเป็นสวนทุเรียนนะครับเป็นลักษณะกึ่งเรียบกึ่งภูเขาไม่ได้ภูเขามากมายนะครับโซนแถวนี้นะนี่คือสวนแรกนะครับสวนของลูกค้า ไฟมันจะเป็นสีเขียว อันนี้คือเปิดเครื่อง อันนี้สถานะของดาวเทียม อันนี้คือโหมด ก็คือเปิดเขียว ตอนนี้แดงอยู่เพราะว่ายังไม่รับสัญญาณ มันจะรับสัญญาณประมาณสัก สองถึงสาม นาที แล้วก็ตัวนี้กระพริบห้าครั้ง หมายความว่ามันเป็นโหมด station คือเป็นโหมดที่จะปล่อยสัญญาณให้อุปกรณ์มาเกาะได้ ตอนนี้ผ่านไปประมาณสักเกือบนาทีเริ่มเหลืองแล้ว แล้วเดี๋ยวก็จะเขียวรอสักครู่ ถ้าไฟตรงกลางกระพริบแดง ทั้งๆที่เราใช้อยู่เราเคยเขียว แสดงว่าแบตเตอรี่มันใกล้จะหมด แต่แปลงของเราแบตก้อนหนึ่งสบาย สมมติเราจะฉีดแปลงต่อไปเราก็มาเปลี่ยนแบต
อันนี้จะเปิดนี่มีรหัสอีเมลทุกอย่างของพี่อยู่แล้วใส่เข้าไป
นี่เป็นสำรองใช่ไหม
ใช่นี่แบตสำรองในตัวเครื่องมันมีอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วก็อ่านี่แบตสำรองกดแล้วค่อยดันเข้าไปปิด
อ๋อ
แต่ว่าเวลาจะเอาออกกดนี้ก็ได้เด้งออกมาเอาไปชาร์จ
อ๋อ แต่ธรรมดาไม่ใช่ก็ได้ไม่เป็นสำรองต้องใช้ตัวกลาง
ไม่ใช่ก็ได้แต่ว่าเวลาใช้เท่า อาร์ ที เค มันกินแบตแป๊บเดียวแบตรีโมทหมดใช้ต้องชาร์จต่างหากเนี่ยรูชาร์จไทซีต่อสัญญาณเขาไอ้พวกหน้าจออะไรได้
อ๋อ
ยู เอส บี อันนี้พวกการ์ดแต่ว่าความจำมันมีอยู่แล้วในนี้
อ๋อ
มันมีให้อยู่แล้วแต่ว่าถ้าไม่พอจริงๆหรือว่าใช้อัดวิดีโออัดหน้าจออะไรใส่การ์ดได้ในเสาสัญญาณเปิดเวลาจะใช้ให้ตั้งขึ้นพันนี้ถ้าตั้งไปพันนี้เวลาสัญญาณมันออกไปที่โดรนมันออกทางนี้ถ้าเราตั้งพันนี้เราต้องยกนิ้วพันนี้
อ๋อ
ให้มันไปห้าโดรนแต่ว่าเวลาใช้งานเราตั้งพันนี้สัญญาณจะดีกว่ามันไปทางนี้สัญญาณ
เมื่อเรามาถึงสวนนะครับทีมงานก็จะสอนลูกค้าเรื่องของการสร้างแปลงใช้รีโมทเดินนะครับสร้างแปลงโดยใช้กากบาทจิ้มบนแผนที่สอนลูกค้าตั้งเสา อาร์ ที เค ตั้งยังไงให้ถูกต้องนะครับว่าตั้งตรงไหนวิธีการเปิดนะครับวิธีการสังเกตการทำงานของเสา อาร์ ที เค หลังจากนั้นนะครับก็จะมาสู่หน้างานจริงสอนลูกค้าในการวางโดรนที่เป้าหรือที่จุดขึ้นลงที่เราตั้งไว้เรื่องของการชาร์จแบตเตอรี่นะครับวิธีการชาร์จแบตเตอรี่นะครับเรื่องของการประกอบพัดลมเพื่อที่จะระบายความร้อนแบตเตอรี่แล้วก็ทำการสอนการบิน ให้ครอบคลุมทุกฟังก์ชันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบินแผนอัตโนมัติระบบ manual แผนอัตโนมัติระบบ อาร์ ที เค บิน manual เพื่อที่จะให้รู้ว่าเวลาโดรนบินไปเนี่ยแล้วเกิดติดสิ่งกีดขวางนะครับ หรือเจอปัญหาอะไรระหว่างการบินจะต้องแก้ไขยังไง เพื่อทำให้เกิดความชำนาญในการใช้งาน แล้วก็ลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุของลูกค้า เราไปดูสอนการใช้งานโดยละเอียดกันครับ
อันนี้รีโมท อันนี้คือตัวล็อกมัน ดันขึ้นมาเนี่ยดันขึ้นมายกมาทางนี้ โอเคแล้วอันนี้ล็อกไว้
ใช่ใช่ตรงไหนเหรอเนี่ย
นี่
ใช่ตรงไหนเลย
ใช่ ใช่นั่นแหละอันนี้แต่ทีนี้เราก็ปรับได้
อืม
ให้มันพอดีกับตัวเรา
โอ้โอเคนี่
อยู่ระดับนี้เวลาให้มันยกเวลายกขึ้นมาให้มันได้ระดับ ถนัดไหมถ้าไม่ถนัดก็ปรับอีกได้อันนี้คือหน้าแรกเวลาเข้ามาในแอป DJI Smart Farm อันนี้คือบัญชีของเรา มันจะบอกว่าเราฉีดไปกี่ราย บอกชั่วโมงที่เราบินไปกี่ชั่วโมง แล้วก็จำนวนเที่ยวบินที่ว่าเติมแต่ละครั้งละครั้ง มันจะบอก อันนี้คือแจ้งเตือน เวลาต่อสัญญาณแล้วก็เหมือนแจ้งเตือนโทรศัพท์เราข้อความอะไรแบบนี้ที่ว่าใจบ่อยๆก็ความจำในเครื่องในแอปเข้ามามันจะบอกงานที่ว่าเรากำลังทำอยู่งานที่ว่าเรายังทำไม่เสร็จแล้วก็ดูได้อันนี้แม่แบบอันนี้เดี๋ยวต้องดูอีกทีเวลาเราบันทึกงานมันจะอยู่ในนี้แหละแล้วก็ในเครื่องมันจะมีบอกความจำในเครื่องหรือว่าข่าวเราบันทึกแล้วเราโหลดเอาไปไว้ในข่าวความจำข้างนอกเราสามารถไปดึงข้อมูลจากข่าวลงมาได้แล้วก็โทรศัพท์มันลิงก์ต่อกันใช้ความจำของข่าวของ ดี เจ ไอ เองอันนี้เวลาเริ่มงานกดเริ่ม นี่เรายังไม่ได้ต่อโดรนมันจะขึ้นสัญญาณอันนี้คือบล็อกสถานะของโดรนถ้าเป็นสีเขียวคือเชื่อมต่อโดรนแล้ว
อืม
เวลาเราทำแผนที่ทีแรกกดเพิ่มถ้าเรามีสัญญาณเน็ตมันจะโหลดแผนที่มาให้เราเวลาพี่จะทำแผนที่ทีแรกแต่ว่าอันนี้ไม่ค่อยแม่นยำกดเพิ่ม
บันทึกจุดด้วยเครื่องหมายกากบาทเพิ่มจุดภายในพื้นที่ที่ทำแผนที่เพื่อความแม่นยำ
มันก็เพิ่ม เราเลือกใจเป้านี่เห็นปะเห็นเป้าปะ
ปลาเล็งนะ
ครับเราก็เลื่อนมาครอบแปลงของเราเลื่อนมาครอบแปลงแล้วเรากดเพิ่ม
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
ขึ้นมันจะขึ้นเบาะแล้วเราก็ลากเป้าเนี้ยขึ้นมาครอบครอบแปลงของเรา
อีกจุดหนึ่ง
ใช่ครับ
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
กดเพิ่ม เนี่ยเพิ่มอันนี้ยังไม่ต้องเป๊ะๆนะ
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
มันจะขึ้นตัวอย่างมาให้ก่อนนี่คือแปลงตรงนี้การตั้งค่าเส้นทางการบินอ่านดูมันจะมีบล็อกตรงตัวเลยแหละพื้นฐานความห่างระยะห่างของรองเราจะเหลือกี่เมตรตอนนี้มันเป็นเจ็ดเราตาเมื่อชีดปูพรมอะไรแบบนี้อยู่ไปที่ประมาณสี่เมตรถึงห้าเมตรแต่ว่าเราเหลือประมาณ สี่จุดห้า บางแปลงเขาปลูกเก้าคูณเก้า แปดคูณแปดแล้วแต่เราเลือกช่องกลางแล้วก็ระหว่างต้นระหว่างต้นช่องกลางกดตกลงแต่ว่ามันจะไม่เป๊ะๆหรอกมันจะขยับให้มันพอดีกับกรอบของเราขยายขอบแปลงคือตรงนี้เห็นปะเห็นขอบตรงนี้ปะมันมาไม่สุดเห็นปะ
อ๋อ
ครับถ้าเรากดลบมันจะขยายเพิ่ม ติดชิดกับขอบเลย
กับเส้นครอบเลยนะ
ใช่ครับถ้ากดบวกอันนี้เรากดโดยรวมคือว่ามันขยายถังแปลงเลยครอบครอบถังแปลงคือขยายอันนี้สิบสี่เห็นปะมันก็จะเห็นชัดถ้าเรากดแต่ว่าเวลาตั้งเราอยากให้มันสุดขอบเราก็กดไว้ที่ศูนย์เลยเห็นปะมันก็จะติดสุดขอบด้านเดียวก็คือเราเลือกด้านสักด้านนี่เราเลือกตรงนี้จุดระหว่างจุดตรงนี้ถ้าเราเพิ่ม
ต้นวัดไป
มันก็จะ เพิ่มแค่ฝั่งนี้เห็นปะไม่เท่ากันเห็นปะมันจะเพิ่มแค่ตรงนี้อันนี้เราเลือกด้านเดียวต้นมาร์กเราใช้โดยรวมเปลี่ยนทั้งหมดจุดเริ่มต้นตั้งค่ามันมีจุดให้เราเลือกเมื่อเราขึ้นงานตรงนี้เราอยากให้ไปเริ่มฝั่งนู้นหรือว่าเริ่มฝั่งนี้
อ๋อ
ก็ได้เมื่อตอนนี้มันไปเริ่มฝั่งนู้นแต่ว่า
จุดเที่ยวนะ
ใช่ครับเนี่ยเห็นป่ะมันไปเริ่มฝั่งนู้นแต่ว่าเราอยากให้มันมาเริ่มฝั่งนี้เรากดนี้มาเริ่มนี้มันก็จะไปเส้นนี้ก่อนแล้วก็มาสุดตรงนี้ปุ๊บอันนี้มันยังไม่เข้าทีมันก็จะมาจบตรงนี้
อ๋อ
หรือว่าเราจะให้มันเริ่มฝั่งนี้ก็ได้เพราะว่านี้มันไม่เป็นสี่เหลี่ยมไงขึ้นตรงนี้ปกติโอเคตั้งค่าจุดเริ่มต้นเรากดบันทึกเมื่อแปลงนี้พี่จะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้แปลงของพี่จะได้จำง่าย
หลังจากช่วงเช้านะครับเราได้สอนลูกค้าเนี่ยใช้งานโดรนเกษตร DJI AGRAS T ห้าสิบ ระบบ อาร์ ที เค นะครับในการใช้งานแบบ manual คือสามารถที่จะบินเองได้นะครับด้วยรีโมทนะแล้วก็แก้ไขปัญหาเบื้องต้นได้นะครับเข้าใจระบบของการบินโดรนเกษตร แล้วก็ได้ทดลองระบบโปรแกรมที่เราทำบ้างแล้วนะช่วงบ่ายเนี่ยเราก็จะเข้ามาที่สวนที่สองนะครับสวนที่สองตรงนี้คือจะอยู่บนเขาเลยนี่กำลังขึ้นเขาอยู่นะครับสำหรับสวนที่สองอ่ะของลูกค้านะครับเป็นการฉีดพ่นแบบปูพรมครับโดยสวนของลูกค้าเนี่ยจะแบ่งเป็นทั้งหมดห้าส่วนด้วยกันรูปแบบการฉีดพ่นลักษณะเนี่ยแตกต่างกันนะครับเพราะว่าอายุของต้นทุเรียนเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับมีตั้งแต่ต้นที่เพิ่งปลูกใหม่อายุประมาณ สามถึงสี่ ปีจนถึงเป็น สิบ ปี ยี่สิบ ปี สี่สิบ ปีขึ้นไปเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันครับว่าการทำงานของโดรน DJI AGRAS T ห้าสิบ ระบบ อาร์ ที เค นะครับฉีดพ่นแบบแม่นยำเนี่ยมันจะดียังไงเดี๋ยวไปดูกันครับผม ครับสำหรับลูกค้าโซนภาคใต้นะครับตั้งแต่ชุมพรลงไปนะครับสนใจโดรนเกษตรฉีดพ่นสวนทุเรียนไฮเทคแบบนี้นะไม่ว่าจะเป็นใช้ อาร์ ที เค หรือไม่ใช้ อาร์ ที เค นะครับตอนนี้นะฮะเราเปิดสาขาใหม่ที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะครับสามารถติดต่อเบคนะครับนอกจากสาขาชุมพรแล้วนะครับเราก็ยังมีสาขาระยองนะครับอยู่ที่แยกบ้านนานะครับสามารถติดต่อได้เช่นเดียวกันนะครับหรือโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หก ศูนย์ เก้า สอง นะครับสามารถติดตาม KRCSHOP ได้ที่ Facebook KRCSHOP YouTube KRCSHOP และ TikTok KRCSHOP ผมกิ เค อาร์ ซี ครับ
ผมเบค เค อาร์ ซี ครับ
สวัสดีครับ